สวัสดีครับผมในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้ในส่วนของ AdminPHP กันนะครับว่าในส่วนของตัวระบบตรงนี้จะใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เราจะนำไปประยุกต์ยังไงนะครับ แล้วก็มีพวกระบบจัดการสิทธิ์เนี่ยยังไงได้บ้างนะครับ ระบบตรงนี้นะครับจะเป็น AdminPHP นะจะเขียนด้วย PHP เพียวๆเลย โดยใช้ PDO นะครับมือใหม่สามารถที่จะเขียนต่อได้ง่าย ๆ เลยนะครับเพราะว่าผมเน้นมือใหม่โดยเฉพาะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนและยากเกินไปนะ โอเค เริ่มแรกนะครับจะเป็นในส่วนของการเข้าสู่ระบบใช่ไหมครับ ก็จะมีการใส่ล็อกอินนะครับ จะเป็น username แล้วก็ password นะครับ แอดมินแล้วก็ password ใส่เข้าไป ตรงนี้นะครับผมย้ำก่อนนะครับว่าการเข้าใช้งานเนี่ยจะมีการแบ่งสิทธิ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ผมมีคืออยู่ 2 สิทธิ์ จะมี Super Admin นะครับ แล้วก็จะมีแอดมินทั่วไปนะครับ Super Admin เนี่ยทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เช่นเพิ่มลบแก้ไข เรียกดูข้อมูลอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะครับ ส่วนแอดมินเนี่ย จะให้แก้ไขแค่โปรไฟล์ของตัวเองเท่านั้นนะ ผมจะแยกไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าในแต่ละ user เข้าใช้งานเนี่ยจะไม่เจอหน้าตาที่เหมือนกันนะครับ โอเคนะ แต่ว่าอยู่ในระบบแอดมินเดียวกันนะ ตามนี้นะครับ แล้วกด sign in ได้เลยครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะ ในเว็บตัวนี้นะครับ ผม ส่งให้นักเรียนทุกๆคนเนี่ยเข้ามาร่วมทดสอบนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น Super Admin นะครับที่เข้าใช้งาน ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ตัวพวกโปรไฟล์นะครับ ว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมีเมนูนะครับ มีโปรไฟล์แล้วก็แอดมินนะครับ ในส่วนของ Layout ต่างๆครับ ด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเรียกว่าตรงเป็น sidebar นะครับ เป็น sidebar สำหรับเลือกเมนูต่างๆ ในส่วนของข้างบนเนี่ยก็จะเป็น navbar นะครับ ก็จะมีตรงนี้ที่เลื่อนลงมาพวกเมนูโปรไฟล์นะ แล้วก็ตรง Search เนี่ยผมยังไม่ได้เขียนอะไรนะครับ ผมปล่อยโล่งไว้นะ อนาคตก็น่าจะมีเขียนแล้วก็เด้งพวกข้อมูลอะไรขึ้นมาในหน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปลุยกัน เริ่มต้นกันเลยนะครับ My Profile My Profile คลิกได้ 2 ที่นะครับ จะคลิกตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค พอเข้ามาแล้วเนี่ย My Profile นะครับ ก็คือจะบอกว่ารายละเอียดของโปรไฟล์ในนั้นนะคือใครนะครับ ก็จะมีรูปภาพนะครับ แล้วก็มี first name last name username แล้วก็มี role ก็คือสิทธิ์นะครับ แล้วก็ status นะครับ ในส่วนของ first name last name เนี่ย เปลี่ยนแก้ไขได้ แต่ username นะครับ ห้ามเปลี่ยน role ก็ห้ามเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ status ก็ห้ามเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือเป็น super admin ที่สูงที่สุดนะ ผมจะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานเว็บไซต์เนี่ย สมมติว่ามีแอดมินประมาณสัก 2 คน ถ้าผมลบคนที่ 2 ออก คนที่ 1 ต้องยังอยู่ใช่ไหมครับ และคนที่ 1 ไม่มีสิทธิ์ที่จะลบตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีแอดมินสักคนเลยเนี่ย ระบบหลังบ้านตรงนี้จะเข้าใช้งานไม่ได้ นึกออกใช่ไหมครับ ไม่มีสักคนเลยมันจะเข้าไม่ได้ เพราะว่า ดังนั้นนะครับ มันควรที่จะมีอยู่ 1 คน ที่ไม่มีใน list รายชื่อในนี้ด้วย เป็น 1 คนที่อยู่จุดสูงที่สุดของจุดสุดยอดนะครับ อยู่ที่สูงที่สุดนะ ลบตัวเองไม่ได้นะครับ แก้ไขสิทธิ์ตัวเองไม่ได้นะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งผมได้เขียนโค้ดดักเอาไว้ อ่ะ ไม่มีใครสามารถที่จะลบ user ตรงนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ยกเว้นโปรแกรมเมอร์เข้าไปที่ระบบฐานข้อมูลแล้วก็ไปคลิกลบด้วยตัวเองนะครับ อันนั้นทำได้นะ แต่ว่าระบบหลังบ้านโค้ด source code ต่างๆเนี่ยเขียนดักไว้หมดแล้วนะครับผม โอเค เบื้องต้นเนี่ยสามารถแก้ไขตัวเองได้นะครับ ผมลองกด save อ่ะ แล้วก็แก้ไขประมาณนี้ ข้างบนก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับผม โอเค ถ้าเกิดอัปโหลดรูปนะครับ ก็ใส่ในส่วนของอัปโหลดรูปใช่ไหมอ่ะ เราจะใส่อัปโหลดรูปเข้าไปนะครับ แล้วก็กด save ครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นเมนูอัปโหลดรูปที่ทำขึ้นมาเสริมขึ้นมาเองนะครับผม จะใช้เป็นปุ่มนะ ไม่ได้ใช้แบบอัปโหลดแล้วก็มีชื่อเล็กๆตรงกลางไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ฟอร์มของ HTML นะ ตรงนี้เขียน CSS ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็กด save ครับ แก้ไขรูปภาพสำเร็จแล้ว รูปภาพก็เปลี่ยน เนี่ยลอง refresh ดูก็ยังเปลี่ยนนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ทีนี้นะครับหน้าโปรไฟล์เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถัดไปเรามาดูหน้าแอดมินกัน อ่ะ admin list ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเค ก็จะมีแอดมิน1 2 3 ใช่ไหมครับ เราเห็นว่าตอนนี้แอดมินมี 3 คนใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยแอดมินมี 4 คนนะครับ ก็คือคนแรกที่ผมบอกว่าเป็นคนที่อยู่จุดสูงที่สุด เขาจะไม่ได้มีอยู่ในรายชื่อตรงนี้ เขาจะลบตัวเองไม่ได้ เขาจะแก้ไขตัวเองไม่ได้ นอกจากตัวเองแก้ไขตัวเองได้เท่านั้นคือตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตอนนี้แอดมินข้างหน้านี่มี 3 แต่ว่าจริงๆแล้วมี 4 นะครับ เพราะว่าตัวบนเนี่ยคือต้องลบไม่ได้นะ มันต้องมีอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับผม โอเค ทีนี้ถัดไปนะครับ อันนี้จะใช้ในส่วนของ data table นะครับ ในการ list ข้อมูลออกมา ซึ่งวิธีการเขียนเนี่ย จะใช้เป็นแบบ PDO นะครับ แล้วก็ query execute ออกมาใช่ไหมครับ จากนั้นก็ทำเป็น while loop while loop ใส่ในส่วนของ data table เข้าไป ประมาณนี้ครับผม โอเค ในส่วนของหน้า admin list นะครับ จุดที่พิเศษนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว status status ตรงนี้นะครับ จะเป็นการใช้งานในส่วนของ switch button นะครับ ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนสถานะว่า เฮ้ย คนนี้เป็นสถานะ active นะ หรือว่าคนนี้เป็นสถานะบล็อกก็คือไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้ หรือถ้าเกิดเขาแบบทำผิดกฎทำนู่นทำนี่ก็แบนไปเลยครับ แบนไปก่อนอย่าเพิ่งเข้าใช้งานนะ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือกด active ก็คือจะสามารถเข้าสู่ระบบได้ หลักๆนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว action นะครับ ว่าตรงนี้คือแก้ไข กดคลิกเข้าไปคือการแก้ไขนะครับ แล้วก็กดกลับมาเนี่ยคือการลบข้อมูลนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำการ new admin กัน ขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ไปได้เลยครับ อ่ะผมพิมพ์ไปว่า ตาแล้วกัน username นะครับ เป็นขอเป็น admin 5 แล้วกันนะครับ password เนี่ย 1 2 3 4 แล้วกัน โอเค ตรง role ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เป็น super admin ก่อน เห็นไหมครับว่า image profile ตรงนี้ผมใช้เป็น choose file นะ จะเป็นในส่วนของตัว HTML นะครับ เพียวๆ ไม่ได้ปรับแต่งใดๆนะ ลองใส่ข้อมูลเข้าไปครับ โอเค จากนั้นนะครับกด submit เพิ่มข้อมูลสำเร็จ จะเห็นได้ว่านะครับ ตรง admin 5 เนี่ยแสดงขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราสามารถที่จะ นำไปใช้งานล็อกอินเข้าได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันว่าใช้งานได้ไหมนะครับผม Copy มา admin 5 จากนั้นเราออกจากระบบก่อนนะครับ log out พิมพ์ไปว่า admin 5 ครับ password ครับ password ตรงนี้นะครับ จะเป็นการเข้ารหัสนะครับ ด้วย password hash นะ เราจะเขียน plain text ใส่ไปตรงๆไม่ได้นะครับผม ก็คือว่าทุกคนนะครับต้องไม่มีสิทธิ์รู้นะครับว่า user ในแต่ละคนเนี่ยใช้ password อะไรนะครับ ต้องเข้ารหัสทางเดียวเท่านั้นนะครับ ถอดไม่ได้นะ โอเค ใส่นี้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็กดที่ My Profile นะครับผม แล้วก็แก้ไขข้อมูลได้ครับผม จะแก้ไขใครก็ได้นะครับ หรือว่าจะลบใครก็ได้นะ สมมติว่า เราอยากจะลบตัวเองดูล่ะ ลบตัวเองทิ้งเลยลบได้ไหมนะครับ ลองลบดูนะครับผม ก็ลบข้อมูลสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้าใช้งานได้ถูกปะ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราทำงานต่างๆ กดเข้าไปปุ๊บ เริ่มใช้ไม่ได้แล้วมาที่โปรไฟล์ เพราะว่า ชื่อแอดมินของเรามันถูกลบไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเค ทีนี้เข้าไปใหม่นะครับ ด้วยแอดมินสูงที่สุดเลย อ่ะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถที่จะจัดการแอดมินได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาบล็อกแอดมินดูบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตั้งชื่อใหม่แล้วกัน AA เอาแบบง่ายๆนะครับแอดมิน6แล้วกันนะครับ แล้วก็ password 1 2 3 4นะครับ role เป็นแอดมินเฉยๆ submit ครับ ไม่ต้องใส่รูปภาพนะครับ ถ้าการไม่ใส่รูปภาพเนี่ยจะมีในส่วนของอวตารนะครับ ก็คือเป็น default ของรูปภาพนะ ขึ้นมาโชว์เลยนะครับผม โอเค คือตัวนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับตัวแอดมิน6เนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้าใช้งานได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรากดบล็อกล่ะ อ่ะ แล้วลองกดออกจากระบบดูนะครับ เราจะมาทำการเข้าสู่แอดมินด้วยแอดมิน6นะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 กด sign in ครับปุ๊บ ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถูกบล็อกอยู่นะ ทีนี้เราจะเข้าไปทำการactive ให้เขานะครับผม ตัวแอดมิน6กด active ครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาที่ login ครับ แล้วก็มาทำการแอดมิน6ใช่ไหมครับ 6 1 2 4ปุ๊บ อ่ะ เข้าใช้งานได้ แต่เวลาพอเข้าใช้งานแล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า หน้า Account เนี่ย หรือหน้าในส่วนของตัวแอดมินเนี่ย หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าสถานะของตัว คนนี้ครับก็คือจะเป็น role แค่แอดมินเฉยๆเพราะว่าเขาเนี่ย เป็นแอดมินเฉยๆไม่สามารถที่จะทำการเพิ่มลบแก้ไขเรียกดูข้อมูลของตัวแอดมินของคนอื่นๆได้นะครับเพราะว่าแอดมินตรงนี้จะเป็นแค่สิทธิ์ผู้ใช้งานเฉยๆนะ เป็นแค่สิทธิ์ที่เข้ามาทำการพวกเพิ่มบทความเพิ่มสินค้าเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาจัดการอะไรเกี่ยวกับพวก Account ต่างๆนะครับ ต้องมีสิทธิ์ที่ระดับสูงกว่าเท่านั้นนะที่จะจัดการเขาได้นะครับผมโอเคหลักการมีประมาณนี้นะครับทีนี้เราลองมาเปลี่ยนรูปดูนะครับ เอารูปนี้ละกันกดเซฟครับปุ๊บ เท่านี้นะครับก็สามารถแก้ไขได้ทีนี้ ผมเปลี่ยนชื่อแล้วกัน ลองไปชื่อบอยดูมั่งกดเซฟครับปุ๊บแก้ไขสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม หลังจากนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะ copy code นะครับขึ้นใหม่ชุดหนึ่งนะครับจะทำเป็นบทความก็ได้หรือจะทำเป็นอื่นๆก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกเพิ่มสินค้าจัดการข้อมูลเก็บข้อมูลต่างๆรายชื่อเก็บสต็อกนู่นนี่นั่นทำเพิ่มได้หมดเลยนะครับแล้วก็โค้ดชุดนี้นะครับเดี๋ยวถัดไปเนี่ยแอดมินจะเอาไปรวมร่างนะครับกับ ตะกร้าสินค้านะครับเดี๋ยวจะทำเป็นโค้ดชุดใหม่มาให้ดูกันนะครับว่าโอเคถ้าเกิดเราเอาไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงครับ พวกนี้นะครับสามารถติดตามได้ที่ Line นะครับ @AppzStory นะสำหรับโค้ดชุดนี้นะครับผมเปิดขายอยู่นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นนะดังนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยแอด Line ไปที่นะครับ @appzstory นะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการอยากทดสอบอยากจะเข้ามาเล่นดูหน่อยให้พิมพ์แชทเข้าไปใน Line ว่าขอทดสอบ AdminPHP เมื่อทดสอบแล้วนะครับรู้สึกชอบใจเฮ้ยอยากได้มาครอบครองอยากได้มาทำโปรเจกต์ต่างๆทั้งโปรเจกต์จบธุรกิจส่วนตัวทำเป็นผลงานหรือเอาไปใช้งานกับลูกค้าก็ได้หรือจะเอาไปใช้สำหรับที่ทำงานก็ได้นะครับให้พิมพ์ในแชทว่าสมัคร AdminPHP นะครับสมัคร AdminPHP พิมพ์ไปใส่ที่ Line ได้เลยครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยดูแลให้นะครับผมโอเคในวิดีโอนี้ก็มาสาธิตนะครับเบื้องต้น การใช้งานนะครับในส่วนของตัว AdminPHP ที่ผมได้พัฒนาขึ้นมานะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้สวยๆเลยครับก็คือตอนนี้คือรองรับมือถือด้วยนะ โอเคนะครับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบใจฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากติดตามต่อเนี่ยกด Subscribe ได้เลยครับ โอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบาย